สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะปูพามาดู บอนสีต้นแม่พันธุ์สวยๆนะคะที่กำลังออกดอกนะคะตอนแรกนะคะเขาอยู่ข้างนอกค่ะ ทีนี้ก็พอเขาเริ่มมีดอกนะคะปูก็ย้ายเขามาไว้ข้างในโรงเรือนนะคะเพราะว่าที่นี่นะคะไม่แน่ใจว่าฝนจะตกวันไหนนะคะก็เลยต้องเออพยายาม เก็บ นะคะต้นแม่พันธุ์พ่อพันธุ์นะคะเข้ามาไว้ในร่มก่อนนะคะตรงนี้นะคะต้นนี้นะคะมีดอกให้เราแล้วนะคะสี่ดอกนะคะทุกคน โหสวยด้วยแล้วก็ให้ดอกเยอะด้วยนะคะเดี๋ยวรอเลยนะคะ ต้นนี้นะคะสวยมากๆนะคะ อันนี้เป็นบอนของสหรัฐอเมริกานะคะ นี่ต้นนี้อีกนะคะต้นนี้ก็ให้ดอกนะคะต้นนี้ใหญ่นะคะใหญ่มากนะคะค่อนข้างแข็งแรงนะคะเหมาะที่จะเป็นแม่พันธุ์มากๆนะคะทุกคน ต้นนี้ก็ รอมานานมากนะคะรอดอกเขานะคะแล้วก็ไม่ยอมให้ลูกด้วยนะคะ อืม นี่ค่ะ ปูไม่มั่นใจนะคะอันนี้นะอันนี้ไม่ใช่ฮกหลงแน่นอนค่ะแต่ว่า ลักษณะเขาจะคล้ายนะคะแต่ว่าใบเขาเนี่ยสีเขาจะเข้มกว่านะคะ ท่านใดที่ทราบก็สามารถ คอมเมนต์มาได้นะคะที่ใต้คลิปนะคะเดี๋ยวปูจะเอามาผสมกับสีขาวนะคะ เพราะว่า ดูแล้วนะคะน่าจะมีทรงสวยนะคะ นี่ ต้นนี้ก็ลูกค้าชอบกันเยอะนะคะมีดอกแล้วนะคะทุกคน นี่ ตอนแรกซื้อมานะคะไม่ใช่สีนี้นะคะตอนแรกซื้อมาเนี่ยเป็นสีแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะ พอ เขากัดสีเต็มที่นะคะสวยมากๆเลยค่ะสีหวานมากๆเลย นะคะนี่อันนี้เพิ่งผสมไปเมื่อตอนเช้านะคะ เพราะว่าเขาใกล้จะบานแล้วนะคะต้นนี้อีกนะคะเดี๋ยวเอาไปผสมกับสีขาวค่ะทุกคน โอเคค่ะ นี่ก็พามาชมแบบ นิดๆหน่อยๆนะคะมีต้นที่อยู่ด้านนอกอีกนะคะที่ให้ดอกนะคะเดี๋ยวรอให้ดอกเขา ใกล้จะบานนะคะเดี๋ยวปูจะเก็บเอามาไว้ข้างในร่มอีกค่ะ โอเคค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ